สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เนาะวันนี้ก็มาเจอมาเจอกันเนาะเข้าเรื่องเข้าราวแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะอ่านะครับ อ่าใครส่งข่าวหรือไม่ส่งข่าวอะไรก็แล้วแต่ทำเพื่ออะไรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อืม นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ไปว่าจ้างนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไปว่าจ้างหรือให้คนไปถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ พี่น้องในในวงไฮโลนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ากูได้ยินจากสายลับมานะครับ สายลับส่งข่าวเนาะ <laughs> เออสายลับส่งข่าวมาแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าดูความเร็วของมันนะครับ อืม ดูความเร็วของมัน อ่ามันยัง กล้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่จะให้คนไปถ่าย ภาพนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อืมนะครับ เพื่อจะได้ภาพนั้น อ่าเพื่อจะ ปลดตำแหน่งเขาพี่น้อง เอฟ ซี เออนี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ มาดูความระยำของมันนะครับ มาดูความเลวของมันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า นะครับ ว่าจิตใจมันเป็นยังไงพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมมันจ้องที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้องที่ขวางหน้ามัน นะครับ อ่านะครับ อ่าทำไมถึงไปทำแบบนี้นะครับ พี่น้องอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับนะ ผมก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> แล้ว รูปภาพที่ได้เขาส่งให้ใครนะ มีคนรู้นะครับเนาะ อ่าว่ามีการว่าจ้างเท่าไหร่นะ อ่านะครับ ใครเป็นคนถ่ายเขารู้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะครับ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ อ่าหรือเพื่อจะให้ ผู้ใหญ่คนเก่า ออกจากตำแหน่ง นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม เออ <laughs> ถ้าคนไม่เลวทำไม่ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าคนไม่เลวทำไม่ได้นะ อันนี้นะครับมันมันเล่นไม่ซื่อนะครับ หมารอบกัดนะครับ รู้ไหมว่าหมารอบกัดนะ อ่าหมารอบกัดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าปึ๊บ อ่า กูรู้ ว่าทีแรก มึงอยากให้ใครถ่าย มึงอยากให้ใครถ่าย อ่า มึงอยากให้ใครถ่าย กูรู้ ทีแรกว่าจะให้อีบุญบ่มีถ่าย แต่มันไม่ทำ อ่าแต่มันไม่ทำ นะ อ่าแต่บังเอิญวันนั้นมันไม่ได้ไปหรือเปล่านี่แหละนะอืมมันไม่ได้ไปหรือเปล่า อ่า แล้วก็ให้คนอื่นถ่ายนะครับ พี่น้องทีนี้นะ อืมโอ้เงินไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมห้าพันนะ พี่น้อง เอฟ ซี ใครจะไม่เอาเนาะห้าพันเนาะ แต่มันก็ไม่คิดนะครับ ว่ามันจะโดนส้นตีนเขา
รู้ว่ารถ
ฮะ อืมห้าพันหรืองวดรถอันนี้กูก็ไม่รู้นะอันนี้กูก็ไม่รู้นะ
งวดรถงวดหนึ่ง
เอองวดรถงวดหนึ่งหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไปส่งให้เพจต่างๆเล่นใช่ไหม ให้เพจต่างๆเล่น แล้ว อ่าไปส่งให้ผู้บังคับบัญชาดูใช่ไหมดูความเร็วของมันนะครับ อ่า ดูความเร็วของมันนะครับ มันไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ถ้ามึงไม่ไปทำกับเขาก่อนเขาจะไปทำกับมึงใช่ไหม เออดูดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันมีคน ว่ามันเป็นคนจิตใจยังไง อ่าว่ามันเป็นคนจิตใจยังไงมันทำเพื่ออะไร อ่าเพราะมึงมีความโกรธความเกลียดอยู่ในใจมึงทำทุกวิถีทาง เออไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะการสนับสนุนของเงินมาจากไหนนะ มันมีคนสนับสนุนอยู่แล้วใช่ไหม นะ เออ นะครับ มันมีคนสนับสนุนอยู่แล้วนะ เออตอนนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ห้าพันจิบจิบใช่ไหมโอ้ตายแล้วเนาะเพื่อจะเอาไปเล่นงาน อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้ซวยแค่คนเดียว นะ มันไม่ได้ซวยแค่คนเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันซวยกันหมดนะ แต่มึงก็เล่นใช่ไหมแต่มึงก็ยังทำได้นะ เออมึงไลน์ไปหาใครมึงก็รู้อยู่แก่ใจของมึงอยู่แล้วใช่ไหม เออความคิดของมึงนั่นนะ อ่าอยากให้อีบุญบ่มีไปถ่ายใช่ไหม อ่าอยากให้อีบุญบ่มีไปถ่ายใช่ไหม อ่า มันก็เลยถามว่ามึงทำมึงทำใช่ไหมมึงทำใช่ไหม มึงทำใช่ไหม มันก็ไม่ตอบ เงียบ มันทักไลน์ไปใช่ไหม เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ธาตุแท้และกมลและสันดานนะครับพี่น้องเนาะที่มันทำนะครับมึงทำเพื่ออะไรถามหน่อย ทำเพื่อความสะใจใช่ไหม หรือ เห็นผู้ใหญ่คนเก่านี่เข้ามาในฝ่ายนี้ใช่ไหมมึงก็เลยกำจัดออกใช่ไหม อ่าหรือมึงมีปัญหา กับผู้ช่วย หรือยังไงอันนี้กูก็ไม่รู้นะความคิดมึงยังไงมันถ้าออกมันก็ต้องออกยกทีมใช่ไหม
เขาเรียกยิงนกนัดเดียว
นะ
เขาเรียกยิงนกนัดเดียวด้วย ได้นกสองตัวสามตัว
อ๋อยิงนกนัดเดียวมันว่าได้นกสองตัวสามตัวได้เป็นโหลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งกลางบ้านกลางเมืองซวยกันหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออแต่มึงก็เล่นมึงอย่าพลาดก็แล้วกันนะกูจะบอกให้นะ <laughs> มึงอย่าพลาดก็แล้วกันนะ เออนะครับ
คนเคยเล่นมันสิอดได้บ่
เออคนเคยเล่นมันสิอดได้บ่ มึงก็ยังเคยเล่นเนาะมันขึ้นถ้าแจ้งกันยังเล่นแม่นบ่ <laughs> เออมึงก็ยังเคยเล่นใช่ไหม เออลิ้นทองตัวสองมึงก็ยังลิ้นมาแล้วแม่นบ่ นะครับ แล้วมึงทำเพื่ออะไรกูก็ยังงงกับชีวิต มึง แล้วมึงทำแล้วมึงได้อะไรขึ้นมา เออ มึงพยายามที่จะทำร้ายเขาก่อนนะกูจะบอกให้นะ เออมึงหาเหาใส่หัวมึง มึงจะให้คนเกลียดมึงไป ไปถึงไหนฮะกูถามหน่อย เออมึงจะให้เขาเกลียดไปถึงไหน ทำไมจิตใจมึงเป็นแบบนี้วะ กูก็งงใจเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงคิดได้เนาะ อ่าไอคนที่ทำก็หวังได้เงินเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีหน้าออกมาสู้หน้าสู้ตาเขาไหมครับ ใช่ไหม คิดเหลือว่าเขาไม่เจ็บอกเจ็บใจนั่นนะมึงอย่าพลาดก็แล้วกันมึงอย่าโวย เวลาเขาทำคืนน่ะนะ แล้วเขาก็บอกว่ายังไงสิบปียังไม่สาย เออสิบปียังไม่สายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม อีบุญบ่มีมันก็บอกว่ามันก็เล่น กูไม่ทำหรอก กูจะไปทำทำไม เออพอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาปุ๊บ พอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาปุ๊บ อีบุญบ่มีทักไลน์ไปหามันมันเงียบมึงทำหรือเปล่าใช่มึงหรือเปล่า เงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับ มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ